สวัสดีครับ นี่พาเสี่ยบอยมาดูรถกระบะครับ จะซื้อไปขนข้าวครับ ขนข้าวให้พ่อตา ดูว่าจะถูกใจหรือเปล่า เป็นไง เปิดได้ไหมนี่ ดูห้องเครื่อง เออพวงมาลัยแต่งด้วยนะ
อะไรแต่งครับ
โอ้ รุ่นอะไรเนี่ยพี่ L 200ป่ะฮะ L 200ป่ะ
ไม่ใช่
อะไรนี่
นิสสัน
นิสสันอะไรนี่
เอ็ม
ใช่ไหม Big M ป่ะเออ Big M จริงเลย โอ้ เปิดได้ตัว เปิดได้ตัว โอ้ ดูภายในครับ โอ้ <laughs> เครื่อง เสี่ยบอยสนใจแล้วครับนี่ อยากได้ไปขนข้าวให้พ่อตา
เปิดมาเนอะ
เออ เปิดได้ ไหนมันเปิดแล้วตัว มันติดอะไรยกขึ้นด้วยวะ ไหน
ครับ
นี่ได้แล้ว โอ้ เครื่องเดิมๆอยู่เลย
เฮ้ยอันนี้เครื่องไฟเครื่อง
ฮะ
อะไรนี่
เครื่องอะไร
เครื่อง 2005
2005ป่ะ โอ้ กี่สูบนี่
เราจะลองไงเนี่ยเฮ้ยพวงมาลัย power ด้วย
power เดิมๆเลยป่ะ
เออ
โอ้ โอ้ ไม่เคยเห็นเลยรุ่นนี้
ตัวนี้เป็นเครื่อง BM ฝาขาวครับ ไม่ใช่ฝาแดง
Big M ฝาขาว แรงไหมเครื่องนี้
แรงครับแรง
โอ้แต่มันเป็นตอนเดียวไว้บรรทุกมันก็น่าจะเป็นเครื่องใหญ่อยู่แล้วแหละ ชอบไหมเฮ้ย ในคอมแอร์วะอยู่ข้างล่าง
แต่ ของแอร์อยู่ข้างล่างครับ แต่ราคาต้องสูงไปหน่อยครับ
เท่าไหร่นี่
ไม่รู้
ยังไม่ได้ถามเลยวะ <laughs> โอ้ปิดให้เขาคืนด้วยว่ะ Big M ฝาขาว เดิมๆเลย
นี่ไงเขามาดูรถตรง
ใครนะ
มาดูเจ้า
โอ้ไหนเสี่ยบอยถ่ายรูปคู่ก่อน เดี๋ยว หนึ่งสองสาม เดี๋ยว โอ้ เจ๋วเลย กระบะยังดีอยู่เลยนั่นนี่ กระบะไม่มีผุเลยมีแต่สนิมครับแต่ไม่ผุ ว่าใช้ได้ เสี่ยบอยถูกใจ
ถึงนี่ต้องไปใส่เพลาลอยครับ
ฮะ เผาลอย
จัดเพลาลอย
แล้วก็ใส่ดำเนาะแล้วก็คอกอีกโอ้เกาะโบด้วยเนาะ แจ๋วเลยครับ พวงมาลัยซิ่งเลย อ๋อ มาดูแมคโครครับ เสี่ยบอยถูกใจเอ้าทำไมเป็นล้อเชฟวะ โอ้ได้ถอนกันเนาะ
โอ้สวน ดูคนยังไงเลย
ไม่รู้ได้อะไรกิน
สนับสนุนโดย
กระป๋องเขียว
สนับสนุนโดยปงเขียว พอแล้ววันนี้ไม่ถ่ายแล้ว
ทำไม
งอนคนดูแล้ว
คนดูน้อยเหรอ
หมดอารมณ์เลย โอ้ยเอาไว้แต่พี่
แล้วทำไมไม่ช่วยพ่อตาเกี่ยวข้าวเหรอพี่
ฮะ รู้ ถ้าจะทำไปตินก่อนถ้าไม่มีงานพรุ่งนี้ไปลงไปบ้านแน่นอนเลย
ไปช่วยพ่อตาเกี่ยวข้าว
ไม่ช่วยพ่อตัวเองเนาะ
อ๋อช่วยพ่อเกี่ยวข้าว กี่ไร่พี่
สังขาร
กี่ไร่ไปขับรถเกี่ยวใช่ไหม
ขับรถเกียวช่วยแกเนาะอยู่ทำไมแบบนี้เนาะถ้า
กี่ไร่เนาะ
ฮะไม่รู้ค่าถนนสูงหมดจะหมดแล้ว แต่บ้าน ขับรถช่วยแก คิด เอ๊ะ เมียคนไหนอยู่ไหนไม่มีเรามีคนเดียวเลย
อืม
รักเดียวใจเดียว
อ๋อ พี่นนท์ไม่ได้มาไหนไหน
<laughs> นี่ไง
ติ่ง
อยู่นู่นแหละ
ยาวดีค่ะ มาดูรถใช่ไหม
มาครับพี่จริงครับ
ดูแมคโคร
ใช่ไหมน้องนนท์ ไปหาน้ำมากินนะ
ครับ
หาน้ำหานม
ต้องนนชอบแต่แบบนี้ครับ
เหรอ
เอาเลยเนาะครับ
เอาเลย
<laughs> ได้ฟรี
ไปเอาไหม
เออเดี๋ยวไปเอา
ให้รุ่นเอาให้ปะไปรุ่นมานี่กินก็ละ
เฮ้ยกินได้เนาะ ทำอะไรอ่ะ ทำไมต้องหักด้วย
ไม่มันใหญ่เกินเอาไป
กินหน่อยวะ มันทำไมมันใหญ่อ่ะ
แบ่ง ไม่ได้นิดเดียว
ครับ
ไม่กลับเบียร์กลับเบียร์
เสี่ยบอยต้องกินตั้ง5-6 กระป๋อง แล้วขับรถกลับบ้านเหมือนงู
เจ้า
มีทุกอย่างเลยครับเนี่ย น้ำมันเครื่องก็มี
เวลาถ่ายตอนกลางคืนกล้องมันแจ่มไหม ของพี่อ่ะเวลาถ่ายตอนคืนแจ่ม เวลาพระปลาสมัวสมัวอย่างเงี้ยของผมมันไม่ได้เลยเนี่ยบอกของผมมันจะเป็นเส้น ว่าดีบอยอยู่
เอาไมโครออกมาลองนะครับ สเม็ดยางยนต์ อันนี้น่าจะเป็นMark 3หรือเปล่าเนี่ยหรือว่า Mark 2เฮ้ย Mark 2กล้องผมไม่ค่อยสวยหรอ
โอ้ไอโฟนเนาะ
ไอ้หมดแล้ว โอ้มาก่อนเลย พี่ยังไม่จบ เอาให้ครบก่อน
ครับ เสี่ยบอย เหนื่อยไหมพี่วันนี้
ฮะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยนิดหน่อย
ร้อนเนาะ
พื้นเอาอะไรน้องนนท์เอาอะไรหยิบยัง
เหนื่อย ครับเดี๋ยวผมไปหยิบ
มาพื้น เอาอะไร จะหยิบมากลัวไม่ถูกใจไงเขามีสีเขียวสี
สีเขียวแล้ว
เอา
ใครบอกชื่อเสี่ยบอยร้านนี้เดี๋ยวเสี่ยบอยจ่ายเอง
เย้ เฮ้ยมันไรเลย
มันอะไรอะไร เดี๋ยวเขาก็มาเหมาปุ๊บบอกชื่อเสี่ยบอย
มันไรเลย
มันมีแต่น้อย
เฮ้ยไหน อร่อยเหรออันนี้
น้อยน้อยนะ
เอาไว้รุ่นไม่กินสปายเหรอ
นั่นล่ะ ผมล่ะ
ก็จากใจ
ก็หนุ่ย
จ้า
ไปหยิบไปหยิบสปายกิน
ซื้อจากฝั่งนู้นมามันของหนักเยอะ
โอ้ให้เขาไปยังไงดูนี่เพื่อนหมด
อู้มันเบื่อ
มันก็เลยไม่กล้าเอาของ
เนาะ อร่อยเลยเนาะ
เราต้องของขายให้มันได้
โอเคครับเดี๋ยวว่าเจอกันคลิปหน้าครับเสี่ยบอยก็ยังไม่ถูกใจราคาครับ นะครับครั้งนั้นขายเท่าไหร่
ไหน
นู่นน่ะ
55,000
55,000 55,000
อันนี้ก็ราคาลดแล้ว
ราคาเป็นยังไง ไม่มีเงิน
ครับ
<laughs>
ไอ้คันนี้
เออ
เก็บบ่อยนะ